โซโซ เราเจออะไรเนี่ยม้าซ้ายหรือเม็ดซ้ายก็ไม่อาจทราบได้เอาม้าซ้าย ลองแก้แบบแต้มโบราณดูนะครับ แต้มม้าเทียมโบราณ ถ้าแทงสูงนี่เบี้ยฟรีเลยอ้าว กินกินกิน มายก เบี้ยไล่ม้าถอย กินเบี้ยมากินขุนติดม้าถอย เบี้ยไป โอเค โคไล่โคไล่เบี้ยไล่กินม้าเบี้ยกินม้า อือฮึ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 อืม อืม เออติดกว่าที่คิดแท้ตัว แต้มโบราณนี่ไม่ดีจริงๆนะเห็นไหมฮะ ผมว่า โอ้ใช้แต้มยุคใหม่ติเล่นดีกว่าดูแล้วโอ้โหแต้มยุคโบราณนี้ มีแต่ติดนะฮะเดินแล้วก็ติดเดินยากเดินแล้วช้า ตัวหมากมันเชื่องช้านะ เดินยาก เดินแล้วเหนื่อย <laughs> มาไปลุก โอเค <coughs> เลือกไปกดแล้วกัน ไม่รู้ทำอะไรแล้ว ไม่ค่อยมีแต้มเนาะแต้มโบราณ เสมอง่าย ต่อมา กินเบี้ย เมื่อกี้ขึ้น จังว่านะมันเดินอะไรมันก็ชนะยากนะครับ โอ้ ด้วยความที่แต้ม มัน คือแต้มยุคเก่ามันชอบได้หน้าโครงเบี้ยแต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะโอ้โห ชีวิตนะฮะ กว่าจะ ชนะเขาได้นี่โหเห็นแล้วหืดขึ้นคอ กินโคนแทงโคนมาลุกขุนขึ้น โซ่โอเค โอเคโอเค เซแทงโคน ลุกแล้วกัน ขุนหลบ เนี่ยฮะดูได้โอ้โหนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ คือแบบโอ้โหแบบ คือแบบเห็นแล้วทรมานมาก <laughs> ได้แบบจนแบบนี่คือใส่ว่าทำไมผมเบื่อแต้มยุคเก่าๆนะเพราะว่า โอ้โหผมก็จะได้แต่ละอย่างสองอย่างนี่คือแบบ suffering นะครับ แล้วมันก็เกมมันเชื่องช้า แล้วก็โอกาสเสมอเยอะ คือด้วยความที่คนสมัยก่อน defense ไม่ค่อยดีเนาะเดินอะไรก็ชนะมันก็อาจจะดีแล้วก็ได้ที่แบบได้หน้าเบี้ยนิดนึงก็เพียงพอแล้วแต่คนยุคนี้นี่คือแบบตั้งรับดีจัดอะครับคือแบบโอ้เดินอะไรก็ชนะยาก โอเคนี่ก็เป็นต่อเยอะมากแล้วน่าจะจบเกมแล้วนะผมว่า เดินตัวนี้เพื่อให้ม้าแข็งแรงแต่ความจริงก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ม้าเข้าเม็ดสวน เม็ดเข้าข้างในอาจจะดีกว่า นะครับ ก็จะมี ความแบบหวาดเสียวเล็กน้อยนะเพราะว่าเราเล่นไปบรรยายไปก็ เราก็จะเดินช้าลงพอสมควรเลยนะครับ ทางกินกินเมี่ยงหงาย ม้าจับมาอันตรายกินเลยดีกว่า ไปแล้วครับ เม็ดเข้าไป ต้อง บรรยายน้อยลง บรรยายน้อยลงน่าจะโอเคน่าจะทันนะแต่ถ้าไม่บรรยายน้อยลงนี่ <coughs> หวาดเสียวเลย อ่าฮะ อือฮึ โอเค simplify นะครับ ชนะ end game เป็นการลองตี ม้าซ้ายด้วยหมากโบราณเนาะ ว่า จะเป็นยังไงก็พอได้นะ not too bad แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับถ้าตีด้วยหมากสมัยใหม่ก็คงจะดีกว่า <laughs> ก็ดีกว่านี้ ไม่ต้องตึงแบบนี้ขนาดนี้อย่างน้อยมันก็เกมก็จะมันเร้าใจกว่านี้ฮะ คือ ม้าซ้ายเป็นหมากที่ค่อนข้างเดินยากนะครับ จะสังเกตได้ว่า ไม่ว่าผมจะเดินม้าขวาม้าเทียมม้าอะไรก็ตาม ม้าซ้ายก็จะต้องแบบเดินยากตลอดไปนะครับโอเคเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ